ก็จะไป DIY เกลียดไปแล้ว
หลังคา ห้องน้ำข้างบนก็รั่ว
ของผมรั่วตรงบันไดข้างบนไอ้ตรงแผ่นยาวอะ เนี่ยนี่มันก็รั่วตรงนี้เลย โน่นนี้ลองอาบน้ำข้างบนดูจะรั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้
รั่ว
ตรงนั้นเพิ่งอุดไป อุดไอ้นั่นเอานั่นแหละไอ้ยากันซึมอ่ะ
ยังไงก็รั่วเหมือนเดิม
รั่วมันทิ้งอ่ะ
ข้างบนนี้ ไม่ขึ้นไปอาบน้ำเลยนะ
นี่ไม่ได้ขึ้นไปตั้ง3 เดือนมั้ง เฮ้ยก๊อกหมุนฝักบัวหมุนไม่ได้ถ้าหมุนไม่ได้
ขึ้นสนิมหมดแล้วดำหมดแล้วข้างบนน่ะ
ตาแดงล่าง เช้ามาก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง
มีการไลฟ์สด เอ้าสุดรอ
นี่ดูมันต้องอย่างนี้นี่มันต้องเอาแบบนี้เลยนี่รถมึงอ่ะ
โธ่
ซื้อใหม่หมดเบิกใหม่หมด
บ้านนี้ไม่กินเหล้ากินน้ำส้มกับน้ำแดง
แน่แน่นอนแน่นอน ขออย่าให้ออกพรรษาแล้วกัน ออกพรรษา มันสักปีหนึ่งดีป่าวเนี่ย
ออกภาษาไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ
เออ ดู ดูเนี่ย มันมุมมันไม่ออกจากบ้านเลยอ่ะ
เออมันตกลงมันย่างหรือมันเผาเนี่ยปะ
เผาแล้ว
สถานนี้จริงไม่ติดเลย ถามปลอม
ไม่ถ่ายเป็นไรมันชื้นมั้ง
หิวข้าวตื่นขึ้นมา
อากาศย้ำเย็น ต้องน้ำแดง ดูตา
อืม
ไปเจอไอ้บอลอยู่นู่น ที่นู่นค่าส่วนกลาง350เอง พฤกษา
ตำแหน่งของเรา550
ของเรา650ไอ้สัสกูยังไม่จ่ายของเก่าเลย ของเก่าอีก
เดี๋ยวว่าไอ้กิ่งไอ้นี่ ปีนึง3-4 ปีแล้วไม่เคยจ่าย
ตลอดนั้นเลยคือผมก็ไปให้รอบเป็นหมื่นกว่าบาท จ่ายไปไอ้ผมจ่ายไป
อืม
วันนี้มารับขาวป่ะมึง วันนี้รับขาวป่ะ
ตรงไหน
พรุ่งนี้
ทำงาน
อ๋อ ถูกมั้งเนาะ
จบแล้ว
ใช่
กินเนื้อ ถูกๆไม่ๆดิบๆก็อร่อยไม่มีใครรู้หรอก
ของเสือก็มึงกับกูสามคนกับพี่เน้นนะ
กูจะอาบน้ำนอนนอนแล้วเนี่ย
ใช่อ๋อ
เออ
โอ้ขึ้นหลังคาบ้าน2 วันนะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะโอ้โหปวดขาชิบหาย โอ้ย วิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดเอาเรื่องเหมือนกันนะ
มันปวดขานะ
อืม
มันต้องขึ้นลงแบบประจำอ่ะ
ผมมาแค่เสื้อผ้าผมออกไปแค่เสื้อผ้าเหมือนเดิมครับทุกอย่างทิ้งหมดกูควรไปเจอผู้หญิงที่ดีกว่านี้ขอบคุณสำหรับบ้านหลังนี้ มีความสุขเสมอที่ได้อยู่ จบรู้เวลา เนาะ ไอ้หนึ่งไปได้ไอ้เหี้ย
ใช่
นี่แล้วก็เมีย มันเนี่ย
มัน
บ้านครอบครัวที่ไนท์เข้ามาหา
อ่า เดินเหล้าโดนเหล้าเหล้าผมไม่เสียดายของเรา มามานี่
อืม โอ้ยกินเขาบ่าย 3นี่
เอาเรื่องเอาเรื่องเลยนะ โอเคเลย
ใครบอกใครถาม
พี่เจ๋ง
ไม่ใช่นะ เดี๋ยววางไว้ มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ
ใช่เหรอ
มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
นี่อาหารเย็นวันนี้ อันนี้ผัดอะไรไง
ฮะ
ผัดอะไรงูเห่า
ผัดงูเห่า
เอา
อ๋อ
หนูผัดหนูนั่นน่ะ
ผัดงูเห่าผัดงูเห่า
ผัดงูเห่า มีไส้
โอ้ยเล่นในนั่นน่ะ ปวดไปหมดเลยอ่ะ
นะ
โอ้โหไม่ไหว
วันนี้ไส้ย่างเต็มที่ครับวันนี้
ย่างหมดหรือเปล่านั่นน่ะ
ย่างหมดแต่กินไม่หมด
อืม
แม่ย่างให้แม่ด้วยแม่
ย่างเอาให้มันนี่ไปก่อน
ปวด
วันนี้ผัดงูเห่าครับ
คือว่าผัดได้เบิดอ่ะ
ฮะ
คือว่าผัดเบิด
หลายคนอยู่แต่ละไม่หลาย
มันแม่นบ่น้ำส้มนี่ โอ้
มันใช่อ่ะ
กินเบียร์ป่ะ
บ่ความดัน กินบ่ได้
อ่ะไม่บอก ข่อยเอามากข่อยไปกินคนเดียวอีก
เอากินผู้เดียวก็กินติล่ะ กินบ่ได้ความดัน
สูงก็ต่ำ
กินแล้วสูง
สูงอ่ะ
สู้ไม่กินเลยดีกว่า ง่ายดี
ท้องแน่นไปหมดแล้วอะ ต้องลดพุงอ่ะ
พยายามลดอยู่นะลดไม่ได้วะ
มันจะลดได้ไงข้าวสองจานอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนอ่ะ
แล้วไปออกจากบ้านสักทีเดียว
ไม่ไหว ไปอยู่โรงงานอ่ะสามมื้อสี่มื้อกินแม่งหมดอ่ะ นี่แต่ไอ้นี่อันนี้ใส่อะไรอ่ะ ใส่แบบนี้ไง
เออไส้ตันเป็นไส้ใหญ่
นี่